เดี๋ยวนะ พอลองตั้งตั้งทะเบียนดู
วางไว้ก่อน
เออ เออ อืม
นี่คือได้นี่
ตั้งเดี๋ยวแล้วก็
มันแบ่งครึ่งนี่
เออ
แล้วมันจับส่วนหน้ามาไว้นี่
เออ จับต้นหน้า
เนี่ยมัน
อืม
มันครึ่งหนึ่งเลย
อืม
แล้วช่วงก็ครึ่งกับแบ่งครึ่งกัน ย้ำไปก็มีวงสวิงจ้ะ
ไหนจังไหนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
นี่เลย
ติดขา
เอาเอานี่ขึ้นมาอย่างนี้มันมันลงไปหลาย
อ่า
น้ำวานไปนี่ก็มีวงสวิง เอาลูกกูร้องไว้ดิ
อย่าเพิ่งดิ อัดไป
อืม
เออ ไปนั้น ไปไกลๆ โอ้
โอ้ย
ย
พันกันก่อน
ไม่เอาเลย
เอาไหมเอาไหม
ทำไมเอาขึ้นมา มันติดอะหินมันเป็นโขด
อืม โอ้ย
ช่วงมองกับด่างเชื่อผม
กูต้องขี่เหือวานนะ
โอ้ยขี่งาพัน
ว่าได้ติด ติดเหือกลุ่ม อันขึ้นมาก่อน
โอ้
เฮ้ยพันจะไปยังงั้น ดึงขึ้นมาค่อยๆดึง ดึงแล้วก็พาดใส่เอว ใส่เอวบ่แม่นใส่คอ
เฮ้ยของอีกแล้ว
อย่าดึงอย่าดึง มันหูยังมันคลองมึงใด มานี่พอดึงดู
เฮ้ย
ดึงพอดึง
ตกน้ำตกน้ำ
ดึง ดึง ดึงอีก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 เออเห็นปะ ทะลัดทะลัดวันนี้
โอ้
ตรงนี้มันเป็นหินแหลม
นี่เขาจะบอกให้ คือมาจังซี่
อืม
นี่เขามาครึ่งแบ่งครึ่งกลางสิ
อืม
เขามาหารครึ่งเอาสอดเข้าไป
อ่า
แล้วเราเขาก็จับทางนี้ไว้ครึ่งหนึ่ง
เออ
แล้วทางพี่เขาก็จับครึ่งหนึ่ง
เออหลักการ เออ
เอาวานไปที่มันกับ
อ่ะ
วานไปสิ
เอาเจ้ากระบาลด้วยเอาเอามือนี่ขอตัวเดียวพอเอา
นี่แล้ว เอากี่วานเด้อ โอ้ย มันเอาของไปเรื่อยเอาแกะไหมเนาะ
เอา มีโฟมไหมเอา อืมเอาเอาดู
อ้วนมันย่อเยอะอยู่คน
เอาลักกี้มาคือโดดตามตามเนาะ
โดนละเรียกว่าจะเอาหมาไป เรียกว่ามันมานะ
ได้ได้ตัวได้มัน
ไป ไป
<laughs>
ไป
ได้ได้ปลาข้าว มาจังซี่อย่างน้อยนี่ เขากับแบง
มันมีป่างู
แบงครึ่ง แบงครึ่งเขาก็จับปากทางนี้มาหลายๆ
เออ เออ เคยวานบ่เดียว
นี่เขาก็จับทางนี้ไว้นี่
พุ่นนะกลางสาวพุ่นนะ
อย่างซะเออ เออ
เสียบ
โอ้
ไปก่อนไปก่อนไปก่อน ไปก่อนนะ
ที่เงาวานอยู่พอดีเลย
ไปหาซื้อมาเดี๋ยวเงิน
เชื่อสิไปบ้านแหทั้งคนทั้งอันอันปีนลงพอดี
ปิ่น
บ่ฮาวานแบบมันสิบ่ติดเหอะ
มันยังติด เนื้อแห้งโค้ง ดึง ดึง
ไปไปปล่อยป่าวันนี้
อย่าเพิ่งวาง
เอาเก็บลงหัดวานนะ
เอา น้องที่ว่าภารกิจดึงเด้อติดละเดี๋ยวจะไปดึง
เฮ้ยมันไผ่ป่าโดตัวหันน่ะ
เดี๋ยวดึงจะดึงแฮง
ป่าใหญ่แล้วหันน่ะ
เดี๋ยว
หันนี่
หาละ อ่ะดึง ดึง อย่าเพิ่ง โอ้ยของ
มันคือเงินของตลาด <laughs> กูได้หลายรู้แล้ว กูจุดเลขบาทเดียวได้ป่าละ จากโมงแล้วเปียว
ดึงดึง ดึง
บุ้มบุ้ม โอ้ได้คู่
งาใหม่
จะสี่โมงละ
ดึงแม่ดึงไฟขึ้นแม่
เออเออ
ดึงไฟขึ้น อย่าเพิ่งติด ติดละอย่าเพิ่งดึงอย่าเพิ่งดึง
โอ้ขาดมันเขียนเลย บอกคุ้มเลยเฮ้ย ตายมันคือขาดอยู่ที่ว่า
ดึง มักหาเจ้ามักโยนอย่างไรสาระลงไป
ไปไปแกะออกไหม เอาแกะออกก่อน
เอาไหมเดี๋ยว
พอแล้วแหละมันขาดบ่คุ้มแล้วไปปลาไปเอาเอาออกเอาไม้ออกก่อน
อย่าเพิ่ง
แล้วพ่อสิปะไม้เอาไปปะบ้าน